เตรียมตัวเตรียมตัววันนี้เราจะไปลอยกระทงกัน
โตโต้มาด้วย
โตโต้ลุกขึ้นมาลูกนะดูนี่เห็นไหมเราเดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน ไปไหนกันนะไปวัดซึ้งล่างเนาะไปลอยกระทง
ชิมบนชิมบน
ซึ้งบนไปเราเมื่อวานแล้วไงลูก
ชิมล่าง
เราไปซึ้งล่างกัน
ไปกันเถอะไปเลย
ไป let's go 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 go
บ๊ายบา
ไป
ยตอนนี้นะครับก็ได้ถึงแล้วนะครับผม
มาถึงแล้ว
เข้าไปดูในงานกันเลยไปซื้อกัน
ไหนดูดิไปซื้อกันไปซื้อกัน
ไปซื้อกัน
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 ระวังระวัง 8เลือกซื้อเลย อันไหนอันไหน
ไป
อันไหนเยอะมากเลย
เอาคนละลูกไปเลยเนาะ
อืม
นี่ไงอันนี้เต้เต้ชอบอันนี้ใช่ไหม อ่ะ ชอบไหน เต้เต้ได้แล้ว
เต้เต้ได้แล้ว
เต้เต้ได้แล้วมาเลือก
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเอาใหญ่เลยเหรอเอาเล็กๆนะ จะได้ถือเบา
เล็ก
เอาเล็กๆดีกว่าเดี๋ยวถือแล้วมันหนัก
ถือเอา
เอาที่ถือไหวอ่ะ
ที่เราถือไหว อันนี้ก็ได้เนี่ยไป
อันนี้ก็ได้
เอาที่ชอบ
ไป อันนี้ใช่ไหมลูก ครับผม
เท่าไหร่คะ
แล้ว
แล้วของเราใช่ไหม
แล้วของเราซื้อเราสองอันหนึ่งกระทงก็ได้ใหญ่หน่อยก็ได้เอาร้อยก็ได้ อันนู้นก็ได้ลูก ไป
ใช้มือเดียว
สวัสดีครับ มาเร็วแม่ได้แล้ว ทุกคนได้หมดแล้วไป ถือให้แม่ก่อนลูกไป
ดีนะอย่าให้โคตรนะ
ไปเตรียมตัวไปเร็ว มาสามหนุ่มสามมุมเร็ว
อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆในแต่ละปีแต่ละปีนะครับที่เราได้เคยล่วงเกินพระแม่คงคาไปเราก็ทำการขอขมาท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะพระแม่คง้คาเรา
โอ ก็สวยงามเหมือนกัน
ใช้ น้ำอันนี้เพื่อชำระล้างกาย
ที่ตรงนี้
ทำทุกอย่างก็เพราะแม่น้ำนะครับแม่น้ำทำทุกอย่างเพราะแม่น้ำอันนี้ ปีนี้เราได้ มีโอกาสขอขมาท่าน
ไป ตรงนู้นดีกว่าลูก
มาขอขมาท่านแล้ว
ตาเต้เต้มาลูก
ครับท่านที่ลอยกระทงแล้วนะจะซื้อปลาไปปล่อยก็
เออเดินไปตามแม่ไปเดินตามแม่ไป
ท่านก็จะดอกฟ้าสะดอดโศกก็ได้นะครับหรือจะแลกเหรียญ10 สตางค์เพื่อเสี่ยงทายโยนไปในบาตร ซึ่งมีหลวงพ่อหลวงพ่อนั่งอยู่ในกลางกระทงอันนั้นก็ได้นะครับ
ถือ รอแป๊บหนึ่งลูก นะไปแล้วของลูกอะ
โหโคตรใหญ่เลยอ่ะ
อะไรอะไร โอ้อะไรนะเขาใหญ่เลยนะ อ๋อ กระทงใหญ่ลูก
ท่านที่
เขาใหญ่เลยเนาะ
มีกระทงมี กระทงนะฮะก็จุดธูปเทียนให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะกล่าวนำเรื่อยๆดีกว่าเนาะเราเพื่อคนทั้งหลายจะได้ไม่ต้องคอย สำหรับที่ท่านพร้อมแล้วก็ ท่านบทสามจบเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะยังอิมินา
อ่ะโต้รับลูก จุดธูป
ปฏิเปนะ อาสุกายะ นัมมะทายะนะทิยาปุริเนติตัง มุนิโน ปาทะวรัชชัง ปูชาอัมหากัง ทีกรตัง
ต้องทำให้หัวมันนั่นหน่อย
หิตายะ
เอออย่างเงี้ยได้
สุขายะ
เนี่ยตะแคงเงี้ยเออ
สังวัต ตุ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา ซึ่งรอยพระพุทธบาทที่ตั้งอยู่เหนือหาดทรายในแม่น้ำชื่อนามทานทีนุนด้วยประทีปนี้กิริยาที่บูชา รอยพระพุทธบาท
จุดธูปธูปยาก
ด้วยประทีปนี้ขอจงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขของข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
โอเค ตา ไปแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
นั่งนู้นดีกว่าไปมันจะได้ก้มง่ายๆ
ครับ
คือสองมือเออ
เขียนแล้วไม่รู้อะไรมันเลย
มันเป็นแพนะลูกค่อยๆเออ
โยนไปแล้วก็ตั้งใจสมมติว่าเอาโยนนับไม่นับนับไม่นับนับไม่นับก็โยนไปเรื่อยๆ ต้องนับทุกวัน
เดี๋ยวรอ เดี๋ยว ถึงป่ะน่ะ
สำหรับท่านที่มีกระทง
มาทางนี้ดีกว่าไหม
เทียน
อ๋อกลัว
ก็ได้นะจุดธูปเทียน แล้วเราเดี๋ยวเราจะไปกล่าวผมจะกล่าวนำให้นะครับจุดธูปเทียนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะกล่าวนำ
ฟ้าเดี๋ยวมันตกนะ
ไม่ตกหรอกไม่ตก
เดินอ่ะมันก็
<laughs> เดี๋ยวรอเนาะเดี๋ยวเรารอเขาสวดเนาะเราก็สวดพร้อมเขาเนาะ
แล้วเธอ
ยังไงลูก อ่า
เดี๋ยว
ครับท่าน
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดไปถ่ายรูปก่อน
เรียนเรียบร้อยแล้วครับก็นั่งวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอโทษนะครับ
มะยังอิมินาปฏิเปนะ อสุกายะ
ไม่เป็นไรลูก
นัมมะทายะ
เดี๋ยวบังให้
นะทิยาปุริเนติกัง
ตาต้าอย่างนั้นนะลูก
มุนิโน
ได้เหมือนกันลูก
ปาทะวรัตตังบูชา อัมหากัง ทีกรตังหิตายะสุขายะสังวัตตุ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา ซึ่งรอยพระพุทธบาทที่ตั้งอยู่เหนือหาดทรายในแม่น้ำชื่อนำประธานทีนู้นด้วยประทีปนี้กิริยา
เจอพี่โอเอกับมี
ที่บูชา รอยพระพุทธบาทด้วยประทีปนี้ขอจงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขของข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สวัสดีครับ เจอคนรู้จักกัน
สาธุสาธุสาธุครับ เราก็อธิษฐาน
สาธุลูก อธิษฐานก่อนลูก
อะไรก็ได้ฮะให้เป็นสิ่งดีๆเดี๋ยวกับ เรา ก็ทำการปล่อยกระทงไปนะฮะ
เต้เต้ด้วยมิ้น <coughs> โอเคเดี๋ยวให้แม่มิ้นก่อนอย่าเพิ่งทุกคนอย่าเพิ่งนะแม่มิ้นลอยก่อน
ยังไม่ทันลอยเลย
มิ้นแม่มิ้นด้านทางนี้ด้านทางนี้ไอ้โตโตลงโตลงเลย โตลง เต้ไหวเปล่าลูกถ้าเต้ไม่ไหวเต้ค่อยๆลูก เออระวังลูกระวังไฟระวังไฟ ได้แล้วกระทงของพวกเราไปกันแล้ว ฉุยเลย
เอาไฟตาต้าดับแล้ว
ไปแล้วไปนู่นแล้วเป็นไงเรือเอ้ยไม่ใช่เรือ กระทง <laughs> มั่วจริงๆเลย
ตาจะตก
จ้า ตกลงไปไม่มีใครช่วยนะ มันเยอะอุ้ยทำไมของอ้าวไม่น่าถามคำถามนี้ลึกมากเลยอะไรอ่ะถามว่ามันลึกเหรอ
ลึกลูก
มากมากลึกกว่า สาน้ำอีกใช่
ไปลุกขึ้นได้แล้วไปแล้วลุกขึ้นแล้วไปไปไป
อยากซื้อปลามา
มิ้นลูกอยากซื้อมาปล่อยอ่ะ หยิบแมสให้หน่อย
ครับสำหรับท่านที่มีประสงค์แล้วละครับเราก็จุดธูปเทียนนะจุดธูปเทียนแล้วเราก็นั่งแชร์
ไม่เป็นไรลูก
ครับเดี๋ยวผมจะ
ไปไหนต่อไปหาของกินไหม
ไปหาตาตาหิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วเหรอ ยังไม่กินอะไรมาเลยเหรอ อะไร
ข้ามาแล้ว
ไหนไหน อ๋อพระจันทร์เต็มดวงแล้วเหรอ อ๋อพระจันทร์เต็มดวงแล้วจริงๆด้วย เอ๊ะแล้วมันไม่เต็มตอนไหนล่ะ วันนี้มันก็เป็นวันพระจันทร์เต็ม
ก่อนนะคะ สงสัย
อ๋อมีแหว่งด้วยเหรอ
นะคะ ทางไปท่าน้ำไปทางไหนนะคะสังเกตให้ดีนะคะ เห็นหน้าพิธีกรแล้วก็ไปทางซ้ายมือเลย ไม่ได้เลยใครไปใครมา
อยากวาดรูปไปดูหาที่วาดรูปกันไป
พิธีกรเห็น
มีเปล่า
เดี๋ยวจะพากันหลง
อยากกินอะไรอะลูกไปดู
ไม่ใช่หลงพิธีกรนะคะหลงทางไปท่าน้ำค่ะ
ไปเลยไปอยากกินอะไร ฮะ
อยากกินโตเกียว
อยากกินโตเกียว กินอย่างอื่นได้ไหมโตเกียวกินทุกวันแล้ว
ยังไงเรียนเชิญกันก่อนนะคะ
ไปกินอย่างอื่นกัน
และที่สำคัญเมื่อไปถึงทางท่าน้ำหลังวัดแล้วนะคะ
เดี๋ยวกินตอนเย็น ไส้กรอกไหม
เราจะมี เหียน้อยนะคะเหียน้อยจะคอยให้เขาเรียกว่า
ซื้อไส้กรอกไหม
บทสวดนะคะนำบทสวดในการขอขมาพระแม่คงคานะคะ
อ๋อดวงดาวลูก ไหน อ๋อดวงดาวเหรอ
ให้กับท่านด้วยบางท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะทำพิธียังไงทำแบบไหนก่อน
ไหนดูดิ โอ้ยมองไม่เห็นอะกล้องมองไม่เห็น แต่ปลาเห็นแล้วปลาเห็นแล้ว
เรา เหียน้อยคอยแนะนำท่านอยู่นะคะทางศาลาทางหน้าน้ำนะคะ
ฮะ เอาไปดูทางนู้นกันไป
แต่พ่อแต่ว่าเสร็จแล้วอยากไปวัดซึ่งบนไปแล้วว่ามันระบายสี
หลังวัดนะคะยังไงเรียนเชิญนะคะ
อะไรนะ
อยากพอเสร็จรถแล้วก็ไปวัดข้างบนไปวัดรูประบาย
อ๋อถ้าซึ้งบนคนเยอะลูก
เสร็จจากการทำพิธีขอขมาแล้ว
รถเยอะคนเยอะ
เรียนเชิญนะคะทำบุญต่อจอบุญเพิ่มกัน
แน่น
จะเป็นการถวายผ้าไตรถวายสังฆทานหรือ
ก็มันไม่มีที่ให้ระบายไง
ตักบาตรพระประจำวันเรียนเชิญนะคะ
ไหนตกไหนดูดิขึ้นไปดูดิได้อ๋อจะลงไม่ตกลงลง เป็นไงบ้าง
โอ้ไม่
พอซึ่งล่างเราก็สวยเหมือนกัน นี่เห็นไหมสวยงาม
เมื่อกี้ที่เราลอยนั่ง
อย่า
อย่าปีน อย่าปีน
นู่นเหรอ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
ไม่ตกหรอกครับแต่ต้องดู
ไม่เป็นไรหรอกปีนไม่ตกหรอก ไม่เป็นไรไม่ตกหรอกได้
มีไฟโหป๊าป๊าดูตัวนู้นดิ
โอ้โหไฟอะไรลูก
ไฟ
สวยไหมล่ะ
สวย ที่เรานั่งตอนนั้นน่ะตัวนู้นน่ะ นู่น